สวัสดีค่ะ ไทยชามเดนมาร์ก คุณแม่น้องข้าว พาทุกคนมาดูต้นเห็ดเกือกม้าค่ะ เต็มไปหมดเลย ป๊าด นู่น บนยอดของต้นเห็ดเกือกม้าก็คือ นกมาขุดมาเจาะนะคะ นี่จ้า เห็ดเกือกม้า เห็ดกระถินพิมาย
อะไรเอ่ยดำดำบนตอตายน่าเสียดายตายแห้งยืนคืนสู่ดิน คืนประโยชน์เกิดเป็นเห็ดให้คนกินชมเป็นศิลป์บนตออาหารตา ตากอบแห้งทำเป็นยาช่วยรักษาตำรายาจีนโบราณสารเบต้า กูแคนสำคัญยิ่งเห็ดนางฟ้า
โอ้ย
เห็ดเกือกม้าสรรพคุณมีเท่ากัน
ดอกใหญ่มาก
ช่วยดับร้อนถอนพิษไข้มะเร็งปอด ช่วยให้รอดโควิดได้ท่วงทัน ต่อมลูกหมากตับไตและความดัน ผู้พองนั้นพลันหายมาลายสิ้น นี่เป็นคำกรอนที่คุณแม่น้องข้าวเคยเขียนไว้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็ประมาณ
โอ้โห
5-6 นาทีเป็นความยาวของคลิปนะคะ
กว้างมากเลยจ้า
ก็ได้บ่งบอกถึงสรรพคุณต่างๆของเห็ดกระถินพิมานและก็เห็ดเกือกม้า ซึ่งมี2ชื่อเนาะ ที่บ้านเราก็เรียกแตกต่างกันไปตามภาษาท้องถิ่นค่ะ เห็ดเกือกม้านี้ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะตามตำราฝรั่งเลยนะคะ
โอ้โห
ใช้ทำชา ต้านลดไข้ ลดมะเร็ง คือเชื้อที่ก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ มะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็ ลักษณะสรรพคุณของเห็ดเกือกม้านี่เขาก็จะเป็นตระกูลเดียวกับเห็ดหลิงจือค่ะ
นี่คือเน่าเปื่อย ไม่รู้กี่ปีแล้ว
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่รับฟังคำกรอนนี้ค่ะ
สวยมาก
ตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะคะว่าเห็ดเกือกม้าเห็ดกระถินพิมานนะคะ มีสรรพคุณเท่ากับเห็ดนางฟ้าเลยจ้า
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม การเดินป่าหาเห็ดของเราในวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าอ่ะ เจอกันคลิปสั้นดูนะจ๊ะ นี่คือเห็ดกระถินพิมาน เห็ดเกือกม้า ป้าด มันสัก3คนโอบเนาะ ก็
น้องข้าวลองไปดึงให้แม่ดูสิ ที่ว่าเขา
เห็ดเกือกม้าก็จะขึ้นกับต้นบีชที่มีอายุตั้งแต่ 350 ปีนะ เอ้ย 150 ปีถึง 350 ปีค่ะ ดู นี่เขาก็ โอ้โห ดอกใหญ่ยักษ์แบบ ดอกเท่าหน้าคนเลยนี่
Se, hvad jeg har fået af. <laughs>
<laughs> อ่ะ Hvad hedder den svamp?
Det ved jeg ikke.
Den
Kolonisvamp.
hestesvamp, på hestesvamp. Au, nej. Hvad er det så?
Mor, der er myrer inde i.
Ah, så læg den ned.
Jeg har fundet den der.
Okay. นี่จ้ะ อันนี้ดอกเล็กๆของเขานะคะ โอ้โห พี่มันรังมดชัดๆ เต็มเลย
รู้ พากันดูอีกรอบแล้ว พากันดูรอบแล้ว
โอเค โอเค
ถ้าเธออยากโกงแม่เธอก็แล้วแต่เธอนะ มันจะมีแต่มดนะ ฉันบอกไว้ก่อน พี่ก็บอกอยู่
พี่น้องจ๋า อันนี้คือเห็ดกระเทียมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น เห็นครั้งแรกเลยเด้อ เอาเข้าหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเข้มๆนะคะ ใต้หมวกก็เป็นกลีบแบบนั้นแหละ แล้วก็ พี่สาวบอกว่ากินได้ แล้วก็กลิ่นเขานะ โอ้โห กระเทียมจ๋าเลย กระเทียมเรียกว่าพี่เนาะ
เออ เธอกลับบ้านด้วย ถ้ามีหนังสือเนี่ยเอากลับบ้านไป
อ่ะ เดี๋ยวเราถือกลับบ้านเราจะเอาไปอ่านในหนังสือ เดี๋ยวขอบอกรายละเอียดทีหลังนะคะ ไปแล้วจ้ะ ใครมองเห็นเห็ดบ้างนี่ ทุกคน โอ้โห ดูมือ คือเมื่อกี้นี่เอาถุงมือออกนะคะ เพราะว่าจับผิด อันนี้คือเป็นเห็ดกระเทียม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก แล้วก็อันนี้คือเป็นดอกอ่อนของเขานะคะ ดมดู อันนี้อีกดอกนึงเป็นสีขาว นี่ เราเก็บไปนะคะ เห็ดกระเทียมจ้ะ
ค่ะ เรามาฟังสาระของเห็ดกระเทียมกันนะคะ เห็ดกระเทียมภาษาอังกฤษคือ garlic parachute ค่ะ เขาจะมีก้านเล็กๆแบบนี้นะคะ ใต้หมวกมีกลีบ ความกว้างของหมวกประมาณ 4 เซนค่ะ ตรงบริเวณโคนจะมีสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแก่ก็เรียกว่าเกือบดำเลยค่ะ หมวกก็เช่นเดียวกันค่ะ มีกลิ่นเป็นกลิ่นกระเทียมค่ะ เราไปเดินในป่านี้เราสามารถจำแนกได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเดินเดินดู บางคนก็ได้กลิ่นกระเทียมทันที บางคนก็คือต้องเก็บขึ้นมาดมว่าเป็นกลิ่นกระเทียมหรือไม่นะคะ คุณแม่น้องข้าวเพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะ ยังไม่เคยเก็บยังไม่เคยชิมนะคะ อันนี้ก็นำมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆค่ะ เขาบอกว่าก้านเนี่ยค่ะหักๆแล้วก็มาผสมเกลือเข้าเตาอบเราก็จะได้เกลือกระเทียมนะคะ ใช้เป็นส่วนผสมในสมุนไพรหรือว่าเครื่องปรุงอาหารค่ะ มีรสชาติคล้ายๆกับกระเทียมเลยค่ะ ก็เป็นเห็ดกินได้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นำมาแบ่งปันกันชมวันนี้ค่ะ ก็ตรวจสอบเว็บไซต์ตามประเทศที่ตัวเองอยู่อีกครั้งนะคะ เพื่อความมั่นใจและปลอดภัย อยู่ดีมีความสุขทุกคนทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย